นี่มันศึกแห่งสายเลือดนี่มันคือศึกแห่งศักดิ์ศรีมันคือศึกของพี่น้องชาวเผ่าแห่งอ่าเผ่าเผ่าปลาไหลใช่มันน่าจะเป็นเผ่าปลาไหล คือเราได้พบเจอกับมารอดใช่เราเจอกับมารอดซึ่งโอ้โหศึกนี้ มันต้องมีใครที่ตายไปข้างหนึ่งนี่แหละมึงกับกูไอ้มารอดมึงแน่มึงเข้ามาเลยโอ้โหขอขอโทษครับพี่ขอขอโทษขอโทษขอโทษพี่ขอโทษพี่คือขอโทษครับพี่คือผมอวดเก่งแบบนั้นเลยพี่มึงคิดว่ามึงเก่าอ่ะมึงแน่มึงเข้ามามามึงแน่มึงเข้ามามึงกับกูต้องมีคนตายสักค่ะพี่พี่ขอโทษ มึงคิดว่ามึงเก่งเหรอวะฮะจริงๆคิดว่าเก่งอ่ะต้นเกมอ่ะกูอ่อนให้มึงจริงๆไอ้พวกนี้มันคิดจะท้าทายอำนาจมืดไงมันคิดจะขัดขัดคำสั่งรัฐบาลเดี๋ยวมึงเจอกูไอ้พวกเหี้ยนี่มึงเดี๋ยวมึงเจอกู มองมาที่มือของข้าดีๆมองมาที่ในกำมือของข้าเนี่ยไอ้อุ้งมือน้อยๆสองกำมือเนี่ยเห็นใช่ไหมว่าข้าถืออะไรอยู่มันคือเคียวไงล่ะเดี๋ยวกูจะเอาเคียวอันนี้นี่แหละไอ้เคียวอันยาวๆใหญ่ๆนี่แหละงัดง่ามดากมึงกูจะเอาเคียวอันนี้จิ้มเข้าไปในรูตูดมึงแล้วก็งัดสวนขึ้นมาทางปากโอ้ยตายห่าไปเลยจริงๆมึงแน่มึงอยู่ไหนมึงแน่ออกมาโอ้ยโอ้โหไอ้ มึงจะเก็บแล้วมามึงแน่มึงเก่งใช่ไหม มึงคิดว่ามึงเก๋าเหรอเข้ามาโอ้โหจะไม่ damage แท้มึงคิดว่ามึงเก่งเลยไงจริงๆคิดว่ามึงเก่งเหรอคิดว่าจะคิดว่าเจ๋งเหรออ้าวฟันว่าวฟันว่าวตายไม่รอดมึงตายแน่ๆตายแน่ๆตายมึงแค่ดูมึงเก๋าอ่ะมึงตายแน่ๆตายแน่กูตายแน่ตายเออ อ่าไม่รู้จักกับป้อมอ่าได้ตายตายมึงตายเอาเปิด ulti แล้วทำไมกูเปิด ulti สวนทำไมเหรอตายไม่รอดไม่รอดไม่รอด ไอ้กาก จานนิดหน่อยแม่ไม้มวยไทยไอ้ไอ้มารอดตัวห้าบาทมึงเจอกูโอ้โหเหี้ยจุกเลยสัตว์อ่าตายตายไม่รอดไม่ต้องหนีน้องไม่ต้องหนีตายนี่มึงตายแน่ๆเลยนี่มึงตาย เอ้ย เลือดเลือด เลือดเหลือเต้าติ่งหมอยเลือดเหลือหาพ่อมึงอะกระโดดมาแล้วเปิด ulti เปิด ulti ฟันเข้าต้องเร็วกว่านี้คิวกดต้องเร็วกว่านี้ มันฟันว่าวแล้วเมื่อกี้ต้องเร็วคว้าแล้ว โอ้ยยี่แรงจัดต้องเร็วกว่านี้ เหลือไว้ถวายสังฆทานเหรอเลือดมึงอะเราต้องปกป้องป้อมของเราไว้ให้ได้จะไม่มีทางที่ไอ้มาดรอดไอ้ปีศาจเหิมเกริมกำเริบโลภมากเป็นมะเร็งเด็กตัวนี้จะสามารถมาตีดาวไซย่าของเราได้ดาวไซย่าของเราจะต้องชนะเข้าใจไหมปลาไหลลูกพ่อเพราะฉะนั้นไหนๆเราก็สู้มันไม่ได้แล้วนะถ้าซึ่งซึ่งหน้าสู้ไม่ได้เราก็ต้องสู้ด้วยซึ่งหลังเพราะฉะนั้นเราจะใช้ step ในตำนาน step การตุ๋ยป้อมใช่แล้วตุ๋ยล่มตุ๋ยเตียแรงกว่านี้ให้มันเร็วกว่านี้ไม่กูชนะแน่ๆกูตุ๋ยได้ ulti เลย ติดมันต้องแรงกว่านี้ เอ้ยไม่ไม่กูสู้ได้กูสู้ได้คลิปคลิปลูกพ่อเข้าไปในป้อมเข้าในป้อมสิคลิปไม่เป็นไรเข้าป้อมไม่ได้กูเดินไปเลยแล้วกันมา มึงจ้า ขอโทษทีนะมารอดแต่เกมมันชนะที่ป้อมมันไม่ได้ชนะที่คิวมึงมันยังอ่อนต่อโลกอยู่
Don't believe me, just watch. Don't believe me, just watch.